ดีไซน์น่ารักตามชื่อน้องโลมา จิ๋วแต่แจ๋วฐานล้อยาวเท่ากับโคโรล่าอัลติสขุมพลัง 177 แรงม้าไม่รู้จะโม้ไหมนะ นับตั้งแต่ BYD เปิดตัวแบรนด์นะครับและเปิดตัวรถโมเดลแรกอย่าง Atto 3 ในไทยตอนนี้ 4 เดือนผ่านมานะครับมีลูกค้ารับรถไปแล้วเนี่ยมากถึง 9,548 คัน จนถึงสิ้นเดือนกุมภานะถือว่าเยอะมากๆนะครับและวันนี้เขาเชิญพวกเราเนี่ยมาสัมผัสรถคันใหม่ของพวกเขาที่อาจจะได้ขายในเร็วๆนี้ครับกับคันนี้เลย BYD Dolphin นะครับน้องโลมาสุดน่ารักคันนี้นะ นี่เสียงโลมาหรือเปล่านะครับผมต้องบอกว่า Dolphin เนี้ยอยู่ใน Ocean Series เหมือนกับ Seal นะแต่อยู่คนละซีรีส์กันกับ Atto 3 Atto 3 นั้นอยู่ Dynasty Series เป็นชื่อราชวงศ์เพราะว่าที่จีนเขาใช้ชื่อว่าหยวน Plus นะครับดีไซน์เขาบอกแบบเคลื่อนไหวพลิ้วไหวนะครับเหมือนแบบเป็น Moon Movement อยู่ตลอดเวลามาในตัวถังสี two-tone นะมีให้เลือกนะครับหลากหลายสีเลยอันนี้ก็สีชมพูน่ารักหน่อยนะครับภายในก็เป็น two-tone เหมือนกันไฟหน้า Full LED ของเขานะครับเอ้ยกระจังหน้ามีไฟทั้งแนวแบบนี้นะสวยใช่ย่อยนะครับแล้วก็แน่นอนปิดทึบอย่างนี้นะครับด้านล่างนี้จะมีช่องนิดนึงเอาไว้ระบายอากาศพวก aircon พวกนั้นนะครับมาดูเส้นสายด้านข้างมาในแนวแบบกระทัดรัดมินิมอลเนี้ยใครหลายคนเห็นจะนึกถึง Honda Jazz เพราะว่าด้านหน้าเนี้ยมันแบบเส้นสายแนวต่อเนื่องกระโปรงหน้าสั้นนะครับมีความคล่องตัวกระจกหน้าบานใหญ่โปร่งๆแบบนี้ใครชอบ Jazz Jazz เขาไม่เปิดตัวใหม่ก็ต้องมาดูคันนี้นะอาจจะตอบโจทย์ก็ได้นะครับมาดูล้อครับล้อเนี้ยมาพร้อมขนาด 17 นิ้วนะเป็นสีแบบเรียกว่า 3 โทนดีกว่าเพราะมีสีดำสีเงินแล้วก็มีสีมันสีตัวรถนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นฝาครอบนะถอดออกมาได้นะครับยางเนี่ยยี่ห้อไม่คุ้นนะยี่ห้อเฉาหยางให้มาเป็นขนาด 205/50 นะครับผมและดูเส้นสายเนี่ยเขามีตกแต่งทริมด้านล่างนะเป็นสีดำเพิ่มความลุยของตัวรถนะครับจริงๆแล้วมิติตัวรถเนี่ยมันมีความยาวเนี่ยระดับ 4.1 เมตรนะสั้นกว่า Honda City อยู่นิดนึงนะครับผมแต่ถ้าพูดถึง ORA Good Cat ที่คาดว่าราคาเขาจะถูกกว่านะ ตัวรถเนี่ยจะสั้นกว่าประมาณ 8 เซนครึ่งนะครับแต่ฐานล้อที่เห็นเนี่ยยาวกว่า Good Cat ถึง 5 เซนใครเคยไปนั่ง Good Cat จะรู้ว่าข้างในห้องโดยสารมันกว้างคันนี้เนี่ยกว้างยิ่งกว่าเดี๋ยวต้องไปนั่งดูกันนะครับผมและดูสิกระจกตรงนี้นะครับมีแตะการ์ดเปิดได้นะเหมือนกันกับรุ่นอื่นๆเลยแต่จะอยู่ฝั่งคนขับนะครับฝั่งคนนั่งไม่มีด้านเดียวนะ ดูมือจับครับเป็นดึงอย่างนี้นะไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับผมก็เส้นสายประมาณนี้ด้านหลังครับไม่มีกระจกหลังนะครับคนที่นั่งข้างในก็อาจจะรู้สึกทึบสักนิดนึงตรงนี้เป็นแบบพลาสติกนะครับสีดำไม่ต้องไปพ่นสีกันเองนะเหมือน Atto 3 และให้มาเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับโดยรวมก็ประมาณนี้ไม่ได้มีการตกแต่งเป็นโครเมียมอะไรมาให้ครับและด้านท้ายต้องบอกว่าทีเด็ดเอ้ยไฟกลางคืนเนี่ยสวยไม่ธรรมดานะมันเป็นลายแบบแนวตรงยาวซ้ายขวาแต่มันแนว นะส่วนตัวผมว่าสวยกว่า Atto 3นะครับเฮ้ยใช้ได้เลยนี่ <laughs> มีโลโก้น้องโลมาสุดน่ารักอยู่ด้านหลังด้วยเอ้ยโดยรวมโอเคนะด้านท้ายครับความจุเนี่ยประมาณ 354 ลิตรนะครับส่วนตัวเอ้ยมันกว้างกว่า ORA Good Cat ที่ผมใช้อยู่แน่นอนนะครับแต่ถ้าพับเบาะเนี่ยเพิ่มได้เป็น 1,300 กว่าลิตรเลยมียางอะไหล่มาให้ไหมนะไม่มีนะครับอูด้านหลังนี่มันแทบจะติดข้างล่างเลย มันไม่มีแบบพื้นที่หลุมลงไปที่เก็บของเท่าไหร่เพราะว่าเขาเอาที่ทั้งหมดเนี่ยมาเป็นที่เก็บของด้านหลังแล้วเราไปนั่งดูข้างในกันดีกว่า ภายในครับอย่างที่บอกไปนะถ้าสีเนี้ยมันได้เป็นสี two-tone นะ match กับสีภายนอกเป็นสีม่วงลาย metallic นะครับแล้วก็เป็นหนังเนี่ยสีม่วงอ่อนสลับกับสีครีมนะก็ดูแบบหวานแหววดีสำหรับแบบคุณผู้หญิงที่ชอบนะครับหรือใครที่ชอบแบบนี้นะแต่ว่าหนังสีขาวจะเลอะง่ายหน่อยแต่ถ้าตัวถังสีเข้มนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยคันสีเขียวตัดดำจอดอยู่ตรงนู้นเนี่ยภายในได้เป็นสีดำล้วนก็มีเหมือนกันและตัวท็อปมาพร้อมกับ panoramic sunroof บานโตๆเปิดกระจกไม่ได้นะครับเอาหัวยื่นออกไปไม่ได้แต่มีม่านปิดมาให้ด้วยถือว่าโอเคออกแบบได้ดีโทนด้านบนเป็นสีดำก็เลอะยากตามสไตล์เขาพวงมาลัยครับก็แบบดึงขึ้นดึงออกไม่ได้นะครับปรับขึ้นลงได้อย่างเดียว2ทิศทางก็เหมือนกับ Good Cat นั่นแหละจอมาตรวัด5นิ้วนะจอเล็กไปนิดนึงจอกลางขนาด 12.8 นิ้วนะก็โอเคและทีเด็ดของเขาหมุนจอก็ยังมาอีกนะครับเอาไว้อวดคนข้างๆได้เหมือนเดิมนะครับที่วางของด้านบนด้านล่างครับผมมี USB charging อะไรมาให้มาก็โอเคที่สำคัญเนี่ยมีปุ่มให้ระดับหนึ่งอยู่ที่ตรงนี้นะครับปุ่มปรับเสียงเฮ้ยเท่เขาตั้งใจออกแบบมาให้มันดูใช้ได้เลยนะตัวเบาะก็โอเคออกมาในแนว bucket seat นะครับปรับไฟฟ้าตรงคนขับได้นะปรับได้แบบ4ทิศทางนะครับผมเข็มขัดนิรภัยปรับระดับไม่ได้โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะเดี๋ยวไปนั่งข้างหลังกันดีกว่า และนี่คือที่ผมนั่งข้างหลังนะครับผมสูง180นะข้างหน้าตำแหน่งที่ผมขับเองนะครับเข่าหุยเหลือเพียบเลยนะครับแต่เท้าเนี่ยอาจจะสอดเข้าไปไม่ได้นะครับต้องให้คนขับเนี่ยปรับเบาะยกขึ้นหน่อยนะแต่โดยรวมพื้นที่โอเคเลย ส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะแคบกว่า ORA Good Cat ที่ปกติผมนั่งอยู่หน่อยนึงนะแต่โดยรวมบรรยากาศโปร่งใช้ได้ใกล้เคียงกันเลยนะซันรูฟแอบบานใหญ่กว่าฮะเนี่ยเกือบถึงหัวคนข้างหลังเลยแผงข้างก็เป็นวัสดุแข็งนะครับแข็งหมดเลยยกเว้นตรงที่วางแขนอย่างเดียวที่สำคัญกระจกเนี่ยให้มาออโต้ทั้ง4บานนะครับอันนี้เปิดลงสุดได้แค่เท่านี้แอร์หลังไม่มีมีที่วางแก้ว USB 1 ช่องนะครับช่องใส่ของเบาะหลังเนี่ยมีมาให้ที่วางมือถือพนักพิงเบาะหลังทั้งหมด3จุดนะถือว่าโอเคแต่ไม่มีที่วางแขนต้องมารอดูกันว่ารุ่นปรับโฉมเนี่ยที่จีนเนี่ยเขามีที่วางแขนมาให้ด้วยเนี่ยจะมีมาให้ไหมนะครับ และขุมพลังคันนี้นะครับมีน้ำกระเจี๊ยบมาให้ด้วยไม่ใช่นะอันนี้คือ coolant นะเอาไว้สำหรับแบบระบายความร้อนของระบบเขานะครับคันนี้ให้มาเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับวางอยู่ที่ข้างหน้านะกำลังสูงสุด177แรงม้าเอาตัวท็อปของที่จีนมาเลยนะครับแรงบิดเนี่ยเยอะไม่เบานะ290นิวตันเมตรใช้ได้นะครับอัตราเร่ง0ถึง100ตามสเปคเคลมว่า 7.9 วินะครับ top speed 160นะครับผมแบตเตอรี่เนี้ยเป็นแบบ LFP เบรกแบตเตอรี่อลึงชื่อลิขสิทธิ์เฉพาะของ BYD อยู่แล้วความจุ 14.9 กิโลวัตต์อาวนะครับเขาเคลมว่าชาร์จ AC เนี่ยสูงสุด 7 กิโลวัตต์0ถึง100 ใน 6 ชั่วโมง 25 นาที แต่ถ้าเป็น DC เนี่ยรองรับ 60 กิโลวัตต์นะครับชาร์จ 30-80%ได้ในเวลาครึ่งชั่วโมง และแน่นอนคันนี้มาพร้อมกับ e-platform 3.0 แบบใหม่แบบสับของค่ายเขานะครับที่เขาเคลมว่าแบตเตอรี่เป็นแบบ cell to body นะวางบนพื้นฐานของตัวรถเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างเลยนะครับมันทำให้การเกาะถนนเนี่ยตัวรถเนี่ยมันไปพร้อมกันจุดศูนย์ถ่วงต่ำกว่า ห้องโดยสารมีพื้นที่ดีกว่า แต่ต้องแลกมากับการซ่อมที่ซับซ้อนกว่าอยู่พอสมควร ไม่แน่ใจนะว่ามันอาจจะเปลี่ยนไม่ได้นะแบตเตอรี่ทีละเซลล์เนี่ยเหมือนกับรุ่นอื่นด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวลองขับเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ
วันนี้ทางเรเว่จะให้พวกเราได้ลองขับกันแบบพอหอมปากหอมคอ รถคันที่ขับยังเป็นเวอร์ชันพวงมาลัยซ้ายจากจีนอยู่นะครับ เส้นทางทดลองขับเริ่มกันที่ด่านแรกทดสอบอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้าน้องโลมาทำเวลาไปได้ที่ 7.31 วิในโหมดสปอร์ต เร็วกว่าโหมดปกติประมาณครึ่งวิทำได้ดีกว่าสเปคที่เคลมไว้ไม่ได้โม้นะครับ ส่วนด่านที่ 2 ทดสอบการทรงตัว Handling Control พอน้องโลมาเจอโค้งหักศอกหรือโค้งตัว S ก็ยังให้ความมั่นใจและคล่องตัวในระดับหนึ่ง ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่พ่อบ้านแม่บ้านแอบเอาไปซิ่งได้บางเวลาเหมือนกันนะ ด่านที่ 3 ทดสอบ NVH Noise Vibration และ Harshness เสียงการสั่นสะเทือนการกระแทกผ่านลูกระนาดที่วางเยื้องๆกันขับผ่านที่ความเร็วประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังทำได้ดี มีเสียงเล็ดรอดเข้ามาในห้องโดยสารอยู่บ้างนิดหน่อย และด่านสุดท้ายทดสอบการหักหลบและการเบรก ก็ไม่ใช่ปัญหาของเจ้าน้องโลมาคันนี้ ถึงแม้ว่าพวงมาลัยจะไม่ได้คมมาก แต่ก็ยังควบคุมได้ดีตามที่คิด ส่วนเบรกก็ทำได้มั่นใจตามสไตล์รถไฟฟ้า ก็คงต้องรอลุ้นกันแล้วนะครับ ว่าจะเปิดตัวมาขายที่ราคาเท่าไหร่ ด้วยความน่ารักเฉพาะตัวการตกแต่งภายนอกภายในแบบ two-tone และออปชั่นจัดเต็มไม่แพ้รุ่นพี่ ถ้าเปิดราคาถูกกว่า ORA Good Cat 10-20% เหมือนที่จีนแล้วล่ะก็ อาจจะได้เห็นลูกค้าต่อแถวจองยาวเหยียดกันอีกครั้งก็เป็นได้
และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนมา preview นะเจ้า BYD Dolphin น้องโลมาสุดน่ารักคันนี้นะครับ จริงๆ ต้องบอกว่าที่ต่างประเทศเขามีรุ่นปรับโฉม Minor Change เรียบร้อยแล้วนะ มีจุดที่ปรับเปลี่ยนอยู่พอสมควรนะครับ การดีไซน์กันชนหน้าหลังนะครับ หรือออปชันพวกตัวช่วยการขับขี่ระบบความปลอดภัยนะครับ ในตัวรถเนี่ยก็มีออปชันบางอย่างเพิ่มเติมมาให้เช่นที่พักแขนหลังที่วางแก้วเป็นต้นนะครับผมและที่สำคัญใบปัดน้ำฝนประตูหลังเนี่ยก็จะให้มาในรุ่นปรับโฉมแล้วเหมือนคันที่เราเห็นที่ญี่ปุ่น ซึ่งคันนั้นเนี่ยเป็นรุ่นพวงมาลัยขวาด้วยนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ายังไงผมคาดการณ์นะว่าราคาคันนี้จะอยู่ที่ 750,000 ถึง 850,000 ก็ต้องดูครับว่าเทียบกับน้อง Good Cat เนี่ยที่วิ่งได้ 400 กิโลไล่เลี่ยกันเพราะคันนี้วิ่งได้ 401 เนาะจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอีกไม่นานคงได้รู้กัน ฝากกดปุ่มติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย